มาแล้วครับขบวน 432 นะครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านหัน 15:14 นาทีนะครับ
ที่นี่สถานีบ้านหัน ที่นี่สถานีบ้านหัน ผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
432 ทั้ง 4 คันนี่ทำสีใหม่ทั้ง 4 คันเลยนะครับ วันนี้ 75 เพิ่งมานะครับ พอดีสวนกันอยู่บ้านหันพอดีนะครับ 75 นี่ช้าอยู่ประมาณ 24 นาทีนะครับ มาแล้วครับ 75
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านหันไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเมืองพลหนองมะเขือสารดินตามลำดับครับ
ไปแล้วครับ สวนกันพอดีเลยนะครับ ตรงสถานี 75 กับ 432